ไม่มีนโยบายเร่งด่วนในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เหมือนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งมีอายุครบเทอม 4 ปี เพราะทุกวาระต้องลงมือทำอย่างรีบเร่งแข่งกับเวลาการบริหารราชการแผ่นดินเพียง 1 ปีตามโรดแมปของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นโยบาย 11 ด้านถูกบรรจุลงเอกสาร 23 แผ่น มีหลักคิดจาก 5 ส่วน คือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 โรดแมปของคสช.และความต้องการของประชาชน โดยคำนึงถึงปัญหาชาติ เงื่อนเวลา และความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้า การปกป้องและเชิดชูสถาบัน คือนโยบายข้อแรกของรัฐบาล เตรียมใช้ทั้งมาตรการทางกฎหมาย สังคมจิตวิทยา และการสื่อสาร ดำเนินการกับผู้คะนองปาก ย่ามใจหรือประสงค์ร้าย มุ่งสั่นคลอนสถาบัน โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกและความผูกพันภักดีของคนอีกเป็นจำนวนมาก อีกทั้งจะสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ว่าเราไม่ต้องการเห็นความขัดแย้งอีกต่อไปในบ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องสถาบันจะถูกละเมิดไม่ได้นะซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่อ่อนไหวเหมือนกันนะครับเราก็พยายามมาทุกวิถีทางนะไม่ใช่มาทำวันนี้ ที่ผ่านมาเราก็ใช้กฎหมายใช้อะไรมาโดยตลอดแต่ก็เรื่องนี้บางเรื่องมันใช้กฎหมายมากไปมันก็ไม่ได้นะ
ไม่เพียงคำพูดที่หลุดจากปากพลเอกประยุทธ์หลายกรรมหลายวาระ
ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็ขอให้ ระมัดระวังในเรื่อง
เขายังเตรียมแผนปกป้องสถาบันไว้อย่างแข็งขัน ตั้งแต่จัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 นอกจากค่าใช้จ่ายตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถูกบรรจุลงงบกลาง 2,500 ล้านบาทแล้ว หลายหน่วยงานยังมีแผนเทิดทูนพิทักษ์และรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ เฉพาะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหน่วยเดียว ตั้งงบไว้ถึง 5,600 ล้านบาท ส่วนนโยบายข้อสุดท้ายคือการปรับปรุงกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม รัฐบาลมองว่าในสังคมที่อารยะ การยึดหลักนิติธรรมคือมีกฎหมายเป็นใหญ่ แต่หลักนิติธรรมต้องเป็นที่ยอมรับนับถือได้ มิใช่สักแต่มีกฎหมาย ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นเหตุแห่งความขัดแย้ง โกรธแค้นชิงชังไม่สิ้นสุด
2 วันครึ่งที่ผ่านมานี้นะคะก็ยังมีหลายประเด็น
หากคำว่าแก้ไขไม่แก้แค้นคือวาทะเด็ดที่อยู่ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อสภาผู้แทนราษฎรปี
ที่ดิฉันได้รับ ฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะดีๆจาก ท่านสมาชิก สภาอันทรงเกียร
แล้วที่ผ่านมา
หลักชัยตามนโยบายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
การพัฒนามักจะไม่ได้ประโยชน์มากนัก
ก็อยู่ที่การสร้างสังคมที่มีการปฏิรูปเป็นธรรมและไม่ทุจริต
คุณต่างๆ ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าจะไปทุจริตหรือไป
ทำให้พลเอกประยุทธ์ให้ความสำคัญกับการบริหารราชการแผ่นดินอาศัยกลไกฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติภายใต้กฎทำก่อนทำจริงทำทันทีควบคู่กับการขับเคลื่อนวาระปฏิรูปนอกสภาถึงขั้นเปรียบสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ภาษีพลังงาน อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจนะครับไม่รู้อยู่กลุ่มไหนก็ไปว่ากันมา
250 ชีวิต เป็นสถาปนิกของประเทศ
นะครับเรื่อง
ขณะที่รัฐมนตรีบางคนบอกขอเป็นเพียงผู้วางรากฐาน นั่นอาจเป็นบทบาทที่สำคัญและสมควรต้องทำสำหรับรัฐบาลชั่วคราวที่อยู่ในสายตาของสังคม ในทุกย่างก้าวระหว่างโรดแมปขั้นที่2ของคสช. Hataikarn Treesuwan อมรินทร์ทีวีรายงาน